สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า มากินข้าวเหนียวทุเรียนนำยายจ้า FC ทั่วโลกเลยนะคะ ข้าวเหนียวนึ่งจ้า กับทุเรียน บ่แม่นข้าวเหนียวทุเรียนที่ใส่กะทิเลยจ้ะ นี่ข้าวเหนียวนึ่งจ้า มาค่ะมากินอยู่หน้าบ้านจ้ะ ลูกเพิ่นเบิ่งหนังก็เลยมากินอยู่หน้าบ้าน ยายกินไปครึ่งนึงแล้วล่ะจ้ะนี่ ครึ่งผู้อันผู้ละ วันนี้ยายจะจัดสองพูนะคะ ทุเรียน เนื้อไก่ฉีกจ้ะ กรอบนอกนุ่มใน แซ่บจ้ะ แซ่บแซ่บมันมัน แก่ดีขนาดเลยจ้ะ เม็ดนี่แดงเลย แต่ว่ามึงในกล่องมันก็คือมันขาวนะจ๊ะเนาะ แต่อยู่ข้างนอกนี่เหลืองอ๋อยเลยจ้ะ หวานมัน หอม แซ่บ เนื้อไก่ฉีก มาฉีกเป็นขึ้นเนื้อไก่จ้ะ ยายติ๋วมากินสิฮะ มื้อนี้ฟ้างามงามจ้ะ เป็นฟ้าสีครามเลย มีเมฆปะปาย เป็นขยอมขยอม <laughs> ฟ้าใสจ้ะ ฟ้าสวยมื้อนี้ สีเนื้อไก่ เห็นไหมคะ ส่ำนี้ก็แล้วคาบข้าวแล้วจ้ะ กินง่ายบ่ยายกินข้าว เม็ดทุเรียนเกือบมองบ่เห็นจ้ะ มีแต่เนื้อ ล้วนๆ นี่จ้ะพี่น้อง เนื้อไก่ฉีก ไม่มีกลิ่นทุเรียน เนี่ยที่ว่าฉีกเนื้อไก่เนาะ มันเหมือนเราฉีกเนื้อไก่เลยจ้ะ เห็นไหม อร่อยของเพิ่นอีหลี เขาคำสุดท้ายแล้วจ้ะ เบิดงอยนึง อิ่มละ เครื่องนี่คือจะบ่เบิด แสดงว่ายายติ๋วกินเบิดในเครื่องเนาะ จ้ะ เห็นบ่ นี่บ่เบิด เอาไว้ หิวมากกินกับข้าวกับปั้นนึงกับพอดีอยู่ท้องจ้ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า มากินข้าวกับยายติ๋วเนาะค่ะเนาะ กินง่ายๆ อาหารจานเดียวจ้ะ ข้าวกับทุเรียนจ้ะ บ๊ายบาย เลิฟๆ ทุกคนจ้า